สวัสดีค่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะพามาตามสูตรคำนวณต่องวดของเซียนประโคนชัยในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567นะครับผู้ชมก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเฮาเป็นที่น่าเสียดายคักเนาะคุณผู้ชมที่เซียนจัดให้ฟันให้เทิงสองรอบเลยนะคะ เฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะคะคุณผู้ชม สำหรับเลขจับคู่ที่เพิ่นจัดให้นะคะ คือ1551ตัวนี้นะคุณผู้ชม เลขไปออก61นะคะ เลขวิ่งเลขแลนของเซียน มาเต็มๆคือเก่านะคุณผู้ชมเพิ่นฟันให้1กับ5นะคะ เลขจับคู่ก็เป็นธรรมดานะคะ เขาแน่หลุดแน่นะคุณผู้ชม งวดนี้ได้ข่าวว่าเซียนประโคนชัยเฮา ฝันดีต่องวดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันที่น่าจะเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ เพราะว่าโดนๆเซียนประโคนชัยเพิ่นจะฝันดีแบบนี้นะคุณผู้ชมถ้าบ่ฝัน ดีคักอีหลีเพิ่นจะบ่เล่าให้ฟังเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเฮาและก็ในคลิปนี้จะมาปล่อยสูตรคำนวณต่องวดนำนะคะคุณผู้ชม สูตรคำนวณต่องวดงวดนี้เซียนประโคนชัยกับปล่อยออกมาให้ก่อนชุดเดียวหางเดียวเน้นๆค่ะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดค่ะที่แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm แล้วก็เล่าความฝันให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะพามาตามสูตรหวย รัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนประโคนชัยงวด วันที่1 กุมภาพันธ์67นะคะอาจารย์ หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนเฮาเป็นที่น่าเสียดายนะคะเฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะคะอาจารย์เนาะฟันธงให้
ครับ
1551เทิงสองรอบนะคะ เลขก็ไปออก61นะคะ เป็นที่น่าเสียดายครับแต่ว่าเลขวิ่งของเซียนเฮาก็มาเต็มๆคือเก่านะคะ เลขจับคู่กับหลุดแน่เขาแน่นะคะอาจารย์เนาะเป็นธรรมดานะคะงวดนี้
ครับ
ลุ้นแนวทางกับเซียนเฮาต่อเลยนะคะ เป็นยังไงเนาะค่ะอาจารย์ เลขความฝันอาจารย์งวดนี้ฝันต่องวดยังเนาะค่ะ
ฝันแล้วฝันต่องวดแล้ว
ค่ะ หวยเป็นที่น่าตื่นเต้นอีกหลีนะคะ โอ้เซียนฝันต่องวดแล้วฝันว่าจังใดแน่เนาะค่ะอาจารย์เล่าความฝันให้แฟนช่องเฮาฟังแหน่ค่ะอาจารย์
ฝันก็ฝันเห็นพ่อตาแม่ยายที่เพิ่นเสียไปแล้ว
ค่ะ
เออ <coughs> แล้วก็ฝันเห็นป้าลูกนำเพิ่นละ
โอ้ค่ะ มีแต่คนที่ตายไปแล้วบ่ค่ะอาจารย์
เออแล้วบัดนี้ บ่ที่ตายไปแล้วนั่นคือแม่นมีแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โอ้ค่ะ
บัดนี้ก็เลยฝันว่า เรามาบ้านนี่แหละบ้านหลังเก่าละบ้านหลังแต่เก่าแต่ก่อนพุ่นละ
ค่ะ
ฝันว่าเรามาขอแบ่งเฮียนนำ แบ่งบ้าน
โอ้ค่ะ
อาจจะสิตีเลขจังไดเนาะความฝันจังซี่ก็ได้
โอ้ในความฝันฝันว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นกลับมาหาแล้วก็มาขอแบ่งเรือนแบ่งซ่านแม่นบ่คะอาจารย์
แม่น
ค่ะ
ทางผู้ป้าก็สิเอาส่วนหนึ่งทั้ง ผู้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเราก็สิแบ่งเอาไปส่วนหนึ่งจังซี่นะ
ค่ะ
เออ ก็เลย
และ ค่ะ
จักสิตีจั่งใดละตัวเลขเนาะ
อาจารย์ ค่ะอาจารย์คิดว่าจั่งใดล่ะค่ะเกี่ยวกับเพื่อนบ่เนาะค่ะ
ครับสำหรับ ผมก็เอาบ้านเลขที่เลยแหละครับ
ค่ะ โอ้ ปกติอาจารย์เคยฝันเห็นเพิ่นบ่ค่ะตั้งแต่เพิ่นตายเป็นเสียชีวิตไปแล้ว
เคยฝันอยู่เทื่อหนึ่งตั้งแต่โดนแล้วครับมันก็
ค่ะ
เลขมันก็ออกอยู่มันออกอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ บ่เกี่ยวอาจารย์คิดว่าอายุเพิ่นจะมาบ่เนาะค่ะ อาจารย์คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะอาจารย์
อายุ ก็ มันก็บ่ปานใดนะมันผมว่ามันเพราะว่าผมเคยฝันเห็นเพิ่นเลขมันสิออกตัวหนึ่งตัวนี้อะ
ค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่นี่น่าจะมาแห้งแม่นบ่คะอาจารย์
อ่า บ้านเลขที่ก็32นะครับ
โอ้บ้านเลขที่สองตัวเหรอคะ
แม่น
โอ้
32
ค่ะ เดี๋ยวนะอาจารย์คิดว่าน่าจะมาบ้านเลขที่เนาะ
มาบ้านเลขที่กับจะมาตัวนี้แหละครับอีกตัวหนึ่งคือ81
32แล้วก็81เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับเพราะว่าผมฝันเห็นเพิ่นตอนนั้น
ค่ะ
เลขมันก็ออก81
อ๋อค่ะ
อายุเพิ่นคือ82
ค่ะ อายุคนที่เสียไปแล้วคือ82แต่ว่าเลขมักออก81เนาะค่ะอาจารย์
ครับที่ผมเคยฝันเห็น
ค่ะ
เพิ่น เลขมันออก81
ค่ะและ82มักบ่เนาะค่ะอาจารย์
82ผมบ่มัก
ค่ะ อ๋อที่อาจารย์มักคือบ้านเลขที่กับ81 2ชุดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เน้นไปเลยนะคะ81กับ32เนาะค่ะถ้าผู้ใดมักเลขกับเซียนเฮากะซื้อเลขก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อย่าลืมเดี๋ยวที่นี่ก็เอามาเลขสูตรเด้
ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะเซียนประโคนชัยจะปล่อยสูตรคำนวณต่องวดนำนะคะผู้ชมงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณก็เฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะคะแล้วก็ตรงกับเลขความฝันนำนะคะท่านผู้ชมเอาสูตรคำนวณของเซียนประโคนชัยเฮา งวดนี้ได้เป็นตัวใดแน่เนาะค่ะอาจารย์เดี๋ยวสูตรคำนวณ
ครับ
ค่ะ
สูตรคำนวณผมฟันไปที่0กับ7
ค่ะ วิ่ง 0แล้วก็7ค่ะอาจารย์
ครับผม นี่คือสูตรคำนวณ
ค่ะ
จับคู่
จับคู่ค่ะ
จับคู่มี73
จับคู่มี73
ชุดเดียวหางเดียวครับเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายผมจะฟันให้
ค่ะ โอ้ อาจารย์ฟันให้ชุดเดียวหางเดียวเลยค่ะ เลข3ตัวมีบ่เนาะค่ะอาจารย์ในโค้งแรกนี่
ตามตัวบวท่านมีครับผม
ค่ะ
จับคู่เดียวไปเลยคือ 73เม็ดเดียวเลยเด็กคำนวณ
ฟัน ค่ะ เซียนประโคนชัยจะเป็นคนเด็ดขาดท่านผู้ชม ฟันให้ชุดเดียวเน้นๆนะคะ คือ7กับ3แต่ว่าเลขวิ่งเลขแลนเซียนเฮาฟันให้มาแล้ว คือ0กับ7นะคะอาจารย์0กับ7นี่มักซ้ำกันแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ พอกันนะครับ0กับ7
ค่ะ เดี๋ยว ปกติแล้วเซียนประโคนชัยเฮาเพิ่นปล่อยรอบแรกออกมาแล้วนะคะ เพิ่นจะมาฟันธงในโค้งสุดท้ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในงวดนี้เซียนฟันแค่ชุดเดียวนะคะผู้ชมแล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายใกล้ๆมือเลขออกนะคะเซียนจะมาฟันธงอีกรอบหนึ่งนะคะอาจารย์เนาะแล้วก็ เพื่อมีความฝันมาย้ำเพิ่มเติมอีกนะคะอาจารย์ในโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับครับอันนี้คือฝันแรก
ค่ะ อันนี้คือฝันแรกของเซียนเฮาแล้วก็สูตรคำนวณนะคะผู้ชมงวดนี้ก็ขอให้เลขเซียนประโคนชัยเฮานะคะ เข้าแตกรั่วยกช่องอีกคือเก่านะคะบ่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณหรือว่าความฝันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่อาจารย์แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยนะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะตามมาฝากแฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าค่ะอาจารย์ ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะ ในงวดนี้นะคะผู้ชมเซียนประโคนชัยฝันดีต่องวดนะคะ เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่านะคะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่เสียชีวิตไปโดนแล้วนะคะ มาหานะคะผู้ชมแล้วก็มาขอแบ่งเฮือนแบ่งซ่านนะคะ เพิ่นว่าฝันเห็นยามใดนะคะ เพิ่นเคยฝันเลขจะออก81นะคะเซียนก็ฟันไปที่81โตเดียวหางเดียวนะคะสำหรับตัวที่เพิ่นมักนะคะผู้ชมแล้วก็อีกชุดหนึ่งคือบ้านเลขที่นะคะ เพื่อว่าเพิ่นฝัน ว่ามาแบ่งเฮือนแบ่งซ่านเนาะก็เพิ่นมาขอแบ่งเลยเนาะคุณผู้ชมเพิ่นว่าจะเป็นตัวอื่นไปบ่ได้นอกจากบ้านเลขที่คือ32นะคะคุณผู้ชม ถ้าผู้ใดมักเลขกับเซียนเฮาก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับนำนะคะ ระหว่าง2332แล้วก็1881นะคะคุณผู้ชมแล้วก็อีกชุดหนึ่งคือเลขสูตรคำนวณนะคะคุณผู้ชม สูตรคำนวณเซียนประโคนชัยให้เลขวิ่งเลขแล่นมา2ตัวคือ0กับ7นะคะ เพิ่นเน้นย้ำให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆเป็นว่าต่องวดเอาไปหางเดียวก่อนนะคะท่านผู้ชมคือ73ตัวเดียวเน้นๆนะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนประโคนชัยงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 นี้นะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่มัก ตัวเลขกับเซียนเฮากับพิจารณาจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ